สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับต้นอุสแคะหรือว่า erectus ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นไม้กลางตู้หลังตู้สำหรับใครๆหลายๆคนนะครับที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่าย แล้วก็ปัจจัยในการเลี้ยงเนี่ย ค่อนข้างที่จะง่ายไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ ก็เป็นต้นไม้สำหรับมือใหม่อีกหนึ่งชนิดก็ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะว่าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยมีความต้องการในการเลี้ยงอะไรยังไงบ้างเนาะวิธีตัดแต่งอะไรยังไงเนาะ ต้น erectus นะครับก็บ้านเราจะเรียกกันว่าตัวอุสแคะนะครับก็จะเป็นชนิดเป็นพวกเดียวกันกับพวกดาวน้อยทั้งหลายแหล่นะครับคือฟอยด้าอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกเดียวกันแต่คนละชนิดกันเนาะ การเจริญเติบโตของเขานะก็จะขึ้นเป็นลำต้นเนี่ยจะตั้งตรงนะครับใบเป็นฝอยๆเนาะคล้ายๆกับพวกตัวโรตาร่าไอวาชิลี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวเนาะแต่ถ้าตัวเนี้ยได้รับแสงที่เพียงพอยอดของเขาก็จะเป็นสีส้มได้เหมือนกันนะครับส่วนปัจจัยในการเลี้ยงนะต้นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจะใช้แสงที่มากมายในการเลี้ยงเนาะก็แค่ไฟแม่น้ำเริ่มต้นก็สามารถเลี้ยงตัวนี้ได้แล้วเนาะขอแค่มี CO2 ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มี CO2 ก็แนะนำให้เป็นน้ำเย็นเนาะ น้ำเย็นๆหน่อยมี CO2 ต้องการ ปุ๋ยน้ำตามปกตินะครับ ก็ค่าน้ำต่างๆก็มาตรฐานเนาะ 7-8 ได้หมดนะครับอุณหภูมิเนี่ยแนะนำก็อย่าให้เกิน 30 นะครับก็เลี้ยงได้สวยหมดนะครับอย่าให้เกิน 31 32พวกเนี้ย มันจะไม่ค่อยสวยละมันใบออกมันจะออกเหลืองๆเนาะส่วนการตัดแต่งนั้นก็สามารถตัดแต่งได้เหมือนไม้ข้อทั่วไปเลยเนาะว่าเราจะกะให้ตัดแต่งตรงส่วนไหนเป็นทรงไหนเราก็สามารถตัดได้เลยตามปกติของไม้ข้อทั่วไปเนาะส่วนใครที่ยังตัดไม้ข้อไม่เป็นก็ดูวิธีการตัดตัวนี้ได้นะครับก็จริงๆผมมีวิธีการตัด อีกตัวหนึ่งคือตัวโรทล่าเขียวเนาะที่เคยลงไปแล้วเนาะก็อะไรยังไงเคยไม่เคยดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะหรือใครจะดูคลิปตรงนี้ก็ได้นะก็ไม้ข้อจะตัดคล้ายๆกันเนาะ ถ้าเราอยากให้ตรงข้างหน้ามันเตี้ยๆนะเราก็ตัดลงไปเลยนะครับตัดลงไปให้ลึกๆหน่อยเนาะเนี่ยผมก็จะตัดแต่งแบบนี้เนาะอันนี้ผมตัดให้ลูกค้าเนาะ จริงๆเนี่ยเราควรจะตัด ให้มันเท่ากันทั้งหมดเลยไม่ควรจะเว้นนะครับ แต่นี้ผมตัดให้ลูกค้าเนาะก็จะเลือกตัดตัวที่ มัน เป็นพุ่มขึ้นสูงหน่อยนะครับบางต้นเนี่ยมันก็ยังเตี้ยอยู่นะ นี่ เราก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือใครจะตัดวิธีแบบผมก็ได้เนาะมันก็จะได้พุ่มเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะโตไม่เท่ากันเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะเวลาตัดเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่ก็ตัดแบบเนี้ยนี่คือวิธีที่ผมตัดประจำเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงสวยงามไง ผมว่าผมต้องจำหน่ายของไปจำหน่ายด้วยเนาะให้ลูกค้าให้ทุกท่านได้ เอาไปเลี้ยงกันนะครับก็จะตัด ต้นที่มันพร้อมที่จะ ตัดแบ่งไปแล้ว ต้นเตี้ยก็จะไม่ตัดนะครับ เนี่ยเราก็จะหาต้นที่มันสูงๆนะครับเพื่อตัด นะครับแต่ถ้าอยากจะตัดสวยๆนะคือตัดให้มันระนาบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับตัดเท่ากันทั้งหมดเลยค่อยๆระดับเป็นเหมือนภูเขาหัวโล้นอะไรพวกนี้ก็คล้ายๆกับ แนะนำให้ไปดูคลิปตัวโลทาร่าเขียวเนาะก็จะใช้วิธีนั้นก็ได้นะมันก็จะเป็นพุ่มสวยกว่านะครับ นี่ ก็จะไล่ตัดไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยถ้าอยากจะตัดให้สวยงามก็จะตัดแบบนี้นะครับตัดให้มันเท่าๆกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะไล่ๆระดับไป นะครับสูงต่ำสูงต่ำ ไล่ๆไปนะครับ นอกจากการไล่ระดับแล้วนะเราควรจะตัดแต่งเนี่ยให้มันแยกออกจากสายพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับก็ถ้าสายมันมีกิ่งที่มันโยงไปสายพันธุ์อื่นเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยมันกิ่งมันเลยไปหาพวก ตัว SE Golden นะก็จะทำการตัดให้มันเหมือนเป็นร่องนะครับแบ่งร่องไว้เนาะก็พยายามตัดแบ่งร่องไว้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราพอยังมีพื้นที่ที่จะปักต้นใหม่ลงไปเนี่ยให้เราทำการ เด็ดใบด้านล่างนะครับเด็ดใบด้านล่างให้หมดเลยนะ เนี่ยเด็ดต้นเล็กต้นน้อยออกไปด้วยนะครับ ให้มันเหลือประมาณกิ่งหนึ่งนะครับ นี่ เด็ดเลยเด็ดใบด้านล่างประมาณ1ข้อนิ้วหรือประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ ก็สามารถปักลงไปได้ต่อนะครับ ก็จะตัวนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ปักเป็นทีละกิ่งนะครับอย่าใช้อย่าปักเป็นกระจุก2-3กิ่งอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าลำต้นมันค่อนข้างอ่อนนะแล้วก็ใหญ่ เวลาเราปักไปพร้อมๆกันเนี่ยมันอาจจะทำให้กิ่งตรงนั้นเนี่ยเน่าเสียได้นะครับอันนี้ผม เตือนไว้นะครับก็ผมลองมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเน่าเสียได้นะพวกกิ่งใหญ่ๆพวกเนี้ยเวลาเราปักเป็นกระจุกเนี่ยมันก็จะเน่าได้นะครับ แนะนำให้ปักเป็นทีละกิ่งทีละกิ่งนะครับก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะ โอเคนะในการตัดแต่งนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งผ่านมา1เดือนแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็ เนี่ยเห็นไหมว่าจะเป็นพุ่มทรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ด้านหน้านี่ก็แหว่งไปแล้วผมตัดไปนะค่อยๆตัดไปนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ถ้าตัดแบบต้นไม่เท่ากันเนาะมันจะมี บางมุมลึกบางมุมสูงนะครับก็มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะมันก็จะไม่เท่ากันทุกกิ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางในการตัดแต่งก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าอยากจะสวยๆเป็นพุ่ม พร้อมๆกันนะก็ควรจะตัดแต่งให้มันพร้อมๆกันนะ นี่เห็นไหมตรงนี้ ครับตอนนี้เส้นแบ่งระหว่างตัว NCE กับตัวอุสแคนเนี่ยมันก็ได้หายไปแล้วเนาะเราก็จะทำการตัดแต่งเหมือนเดิมนะตัดแต่งให้มันมีเส้นแบ่งของต้นนะครับมันก็จะเป็นพุ่มแยกกันสวยงามเนาะ นี่ตรงด้านหน้านี่ผมมีที่โล่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะตัดแล้วก็ปักลงไปนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตัดปักเนี่ยปักทีละกิ่งนะครับอย่าปักเป็นกระจุก2 3 4 กิ่งเนี่ยกระจุกหนึ่งไม่เอานะครับเดี๋ยวมันจะ เน่าเสียก่อนนะครับ อันนี้ผมเตือนจริงๆเนาะมันค่อนข้างที่จะมีกิ่งเน่าแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งกิ่งแน่นอนนะครับถ้าปักเป็นกระจุกเยอะๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงอุดแคระนะครับสามารถกดลิงก์ตรง description ได้เลยนะครับก็เป็นร้านค้าที่เชื่อมไปยัง Shopee ของผมนั่นเองนะก็จะเป็นการสนับสนุนตัวผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับมีต้นไม้หลายๆชนิดให้เลือกชมกันในร้านค้านะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ